อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ ให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเจออีกครึ่งของใจ จะฝากความรักเอาไว้ ไว้ที่เธอ นะ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชม How to Look นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะแก้วจะแต่งหน้าลุคเอ่อ บิวตี้ในเรื่องเล่ห์นางฟ้านะคะ ก็ถ้าหลายๆคนคงเห็นก็จะมีลุคหนึ่งที่ตอนแรกเลยนะคะ ก็ช่วงเบรกที่สองนั่นเองที่เอ่อ บิวตี้จะใส่ชุดสีทองทองนะคะ แล้วก็ทาปากสีทองนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ลุคนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากละครเรื่องนั้นนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วมุ้ยนะคะก็แบบถามแก้วมาว่าเออทำ How to ร่วมกันไหม แล้วมุ้ยเขาจะแต่งเป็น part ที่นางเอกเป็นนกนะคะ ก็ออกโทนสีฟ้านกสีฟ้านะคะ ก็ส่วนแก้วจะแต่งตอนที่เออนางเอกทาปากสีทองอ่ะมันมีมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่นางเอกทาปากสีทองแล้วก็เออเราก็ย้อนกลับไปดูก็โอเคน่าสนใจก็เลยเออทำร่วมกับมุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิปมุ้ยไว้ใต้คลิปของแก้วนะคะ ก็เข้าไปดูของมุ้ยได้นะคะ ก็ส่วนของแก้วก็เป็นแต่งออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าชุดเออไม่ได้นะคะ ขอแค่หน้ากับผมเป๊ะก็พอนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ไปดู How to ลุคนี้กันเลยค่ะ
ไม่เคยมองเห็นตัวเอง ไม่เคย
ตอนแรกของลุคนี้นะคะ แก้วก็จะเลือกใช้เป็นรองพื้นกระปุกแบบนี้ของเลฟลอนนะคะ ก็แต้มให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ
ใคร เคยมองใครในสายตา
ก็ต่อจากนั้นนะคะ แก้วจะเลือกเป็นแป้งไฮไลท์ของ Beauty Buffet นะคะ ก็ลงเฉพาะบริเวณที่เราต้องการไฮไลท์เพื่อให้หน้าเรามีมิติค่ะ
ต้องรักใคร จนวันนี้ ได้มาพบ
ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมไฮไลท์ตัวนี้นะคะ เป็นของ Skin Food นะคะ เราก็จะเติมเพื่อให้หน้าดูเงามากขึ้นค่ะ ก็จะเติมตรงช่วงนี้
จะเป็นรักแท้ อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา
เราก็มาเริ่มขั้นตอนของคิ้วกันได้แล้วนะคะ ก็ คิ้วนางเอกเรื่องนี้จะรู้สึกว่าจะยาวสักนิดนึงนะคะ จากดูในรูปนะคะ เราก็จะวาดออกไปนะคะ แก้วใช้เป็นพาเลตของมิสทีน เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ นั่นแหละ เราก็เลือกสีคิ้วให้เข้ากับผมเราจะดีกว่านะคะ ก็จะวาดมาเลย ออกมาเยอะๆ แล้วก็เฉียงๆนิดนึง แบบนี้
ที่เธอ
ก็จะได้คิ้วที่ยาวออกมาประมาณนี้แล้วนะคะ ก็วาดสองข้างให้เหมือนกัน
จาก
จากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดขนคิ้วนะคะ แก้วใช้ของซีเวียน่านะคะ เป็นสีเบอร์สองนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่ เอ่อน้ำตาลออกกลางๆ ไม่ได้แบบอ่อนไปเข้มไปนะคะ ก็ปัดคิ้วเราเลย
ความหวัง แอบหวัง ว่าเธอจะ
แล้วนะคะก็เราจะมาแต่งตากันนะ พาเลตตาแก้วจะใช้ของคลินิกนะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบโทนธรรมชาตินะ กิมมิคของลุคนี้นะคะ ของบิวตี้เขาก็จะเน้นไปที่ปากเนาะ อย่างที่เห็นนะคะ ในรูปปากจะเป็นสีทองออกมาเลยนะคะ ก็นั่นแหละ เราจะเน้นกันที่ปากนะคะ ลุคนี้จะไม่แต่งยากมากนะคะ ก็จะเออลงไปเลย ใช้นิ้วก็ได้นะคะ ลงสีขาวทั่วพับเปลือกตา
ครั้งของใจ จะฝากความ
นะคะ จากนั้นเราก็จะลงสีน้ำตาลตรงช่วงปลายปลายหางตาตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูแบบมีชั้นตาขึ้นมานะคะ
ฝากความรักสุดท้าย ไว้ที่
เอ่อในรูปนะคะก็จะเห็นว่าจะมีไฮไลท์ตรงหัวตาที่เด่นชัดมากนะคะ แก้วก็จะใช้ของ Lady Kin อันนี้นะคะ เป็นแบบ Eyeshadow Stick นะคะ ก็เป็นสีออกทองทอง แต่ว่าในรูปอาจจะเป็นสีขาวนะ แต่เราจะลงสีทอง
ไม่เคยมองเห็นตัวเอง ไม่
จากนั้นนะคะเราก็จะมากรีดตากันเลยนะคะ ก็ตาวันนี้แก้วใช้ของเอ่อ Light Ford นะคะ ก็จะกรีดไปเลยนะคะ
ถึงใคร เคยมองใครในสาย
มาเขียนขอบตาด้านล่าง แต่ว่ามาจนกึ่งกลางตาเท่านั้นนะคะ เห็นในรูปเขาจะมีเล็กๆตรงช่วงตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นเอ่อเบนนะคะ เบนให้มันอ่อนๆนะ เพราะว่าในรูปแก้วเห็นว่ามันอ่อนอ่ะ กับช่างแต่งหน้าปัดหน้าอยู่นะคะ นางก็ปัดกันไป หงุดหงิดฉุนเฉียว ไอเราก็ จะส่องดูก็ไม่ได้ก็เลยต้องไปหารูปนะคะ ในรูปก็จะเห็นชัดกว่า เขาก็จะมีอ่อนๆตรงช่วงปลายตา แต่เราจะเริ่มเยอะเกิน จะเริ่มเป็นหมีแพนด้าแล้วเนี่ย ค่ะเราก็จะปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าใช้ Maybelline The Rocket นะคะ หลังจากที่เราติดขนตาสองรอบเสร็จแล้วนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราจะมาลงที่ shading กันก่อน เออดูจากในรูปแล้วนางเอกก็ highlight shading นิดหนึ่งนะ ก็ใช้ของ Wet and Wild นะคะ ก็จะเฉด ของเราจะเฉดเยอะนิดนึงตรงช่วงแก้มนะคะ เพราะว่านางเอกคือหน้าเล็กแต่เราคือหน้าบานนะคะ บา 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 จากนั้นถามว่าแก้มทาหน่อยไหมรูปเหมือนไม่มีเลยใช่ไหมแก้มแต่เราจะเติมไหมก็สักนิดหนึ่งดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่าเออแต่งหน้าอะไรไม่ปัดแก้มนะคะ ก็ใช้ของ Oriental Princess นะโทนออกสีส้มนะคะ ก็จะกับแปรงอะไรก็ได้ที่มีนะคะ เห็นไหมสีมันก็จะออกส้ม ก็ผสมกันนิดนึงให้มันเป็นแบบโทนน้ำตาล แต่งหน้าเป็นใคร เป็นบิวตี้นะคะก็
ค่ะ ยินดี
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะจ๊ะ นี้ทำให้ลุคนี้มีกิมมิคก็คือเป็นลิปสีทองค่ะ ก็แก้วมีนะคะ เป็นลิปสีทองนะคะของ Beauty Buffet นะคะ Gino McKay นะคะ Pink Passion นะคะ ก็เป็นรุ่นนี้ เป็นเบอร์ศูนย์เก้านะ ก็จะเป็นทองแบบนี้เลย ทาไปเลยจ้ะ
เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเธออีกครั้งของใจ จะฝากความรักเอาไว้ ไว้ที่เธอ No จะฝากความรักสุดท้าย ไว้ที่เธอ
ถึงว่า ถึงได้มาเดินแบบฟินาเล่กับฉันในวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ